อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบ ทำให้เรานั้นมีพลัง ทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ วิตามิน ทำให้เราร่างกายอบอุ่น ทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน มีไขมัน ทำให้เรานั้นไม่เพลีย ทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ห้าหมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน ผิวแตกหน้าหนาว ในเช้าของฤดูหนาว ที่โรงเรียนโภชนาการ
โอ๊ย คันจัง คันคันคัน นี่นี่ข้าวโพด ดูผิวฉันสิ แห้งและแตกมากๆเลย ใช่ใช่ของฉันก็เหมือนกัน ดูสิผิวที่แขนของฉันเป็นขุยเต็มไปหมดแล้ว พอเข้าหน้าหนาวทีไร ผิวแห้งทุกทีเลย
เป็นผู้หญิงนี่ก็ลำบากนะ ต้องมาห่วงเรื่องผิวพรรณไม่เหมือนพวกเราเลยนะไทย
ใช่ใช่ <laughs> แล้วทันใดนั้นเอง อุ๊ย เหมือนไฟช็อต
ใช่ใช่
นี่ไงล่ะ ใครบอกว่าผิวแห้งเป็นปัญหาเฉพาะผู้หญิง เธอทั้งสองคนเองก็เหมือนกันแหละ
สวัสดีทุกคน ดูเหมือนพวกเธอจะมีปัญหาเรื่องผิวแห้งแตกกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่นะสิมะละกอ อย่าบอกนะว่าเธอไม่มีปัญหานี้
แน่นอน ฉันไม่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งแตกอยู่แล้ว
จริงเหรอ
นายมีเคล็ดลับอะไรบอกฉันบ้างสิ
ใช่ใช่ฉันก็อยากรู้
อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่วิตามิน วิตามิน ทำให้เรานั้นไม่ป่วย ทำให้เรานั้นไไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี
วิตามินซีช่วยสร้างคอลลาเจนบำรุงผิว มีอยู่ในผลไม้อย่างส้ม แอปเปิล ฝรั่ง และมะละกอ ถ้าทุกคนกินเป็นประจำ ก็จะช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื่น และทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยจ้า
ว้าว จริงด้วย ผิวของมะละกอทั้งนุ่มและชุ่มชื่น ต่อไปนี้ฉันจะกินอาหารที่มีวิตามินบำรุงร่างกาย ฉันจะได้มีผิวที่นุ่มและชุ่มชื่นแบบมะละกอ
ฉันด้วย
ฉันก็ด้วย
อ้อ ที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยก็คือ การดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย แค่นี้ปัญหาผิวแห้งก็จะหมดไปจ้า
ได้เลย
ได้เลย ได้เลย
ได้เลย
สิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้จากตอนนี้ก็คือ ประโยชน์ของวิตามิน ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นสดใสนั่นเองค่ะ